เเฮดอนนีีี่่่คลยสบายดีท่านผู้ชมวิดีโอนี้สีผ่าผู้ชมเดินทางจากบ้านให้เลิกเนาะบ้านให้เลิกผ่านบ้านนารวม พักทางเนาะห้วยสำอแล้วก็ห้วยเส้นคำน้ำซุ่งออกบานกลางไปบึงกุบมะขามเตียเนาะอายุประมาณเจ็ดเบสลอยปีเนาะอยู่เมืองเพียงเนาะติดตามว่าห่างเส้นเส้นทางรับทางนีนที่ยากหรือง่ายเนาะไปตามเส้นทางกันเลยเนาะตอนนี้ก็เดินทางมาหอดบ้านอรวมแล้วเนาะ Đứng bản hả? Hả? mình bắt này cá không phun ngọt xuân mình em bắt này cá du bàn ở luồng ạ ngưỡng lại khen xây nhà đi À, ប <cat> ាត់ជិះតាមផ្លូវសំអោមួយសំអោមកបន្តកាត់ដល់น้ําស្អាតបន្តកាត់ដល់លំเนาะលំផាត់កំពុងយឺនសិនហាងមកដល់ខាងកណ្ដាលបានដល់កោះក្នុងទៀងเนาะតាមបានน้ําស្ង ตอนนี้ฮอทหงเหียนพร้อมบารน้ำซุง้งข้อเค็สบารกกางแล้วตอนนี้เดีย๋ยวทำขั้วมันกางข้อหน่อยนี่นี้ยเนี่ยตัวนี้เน,น,นาะอร่อยสุดเท่จ้า เอออดยวการเมืองเพียงนอนีนเนาะบันเมื่ัเนี่ยภางนี่บันเมืองเขียงนอนี้เนาะเดี๋ยวหันน่นี่ลนี้สวยชินเมืนี่ มามาฮี่นอ่ผักเก็บมามานไอยเลยมาได้มาได้กินข้าวฮี่นอ่นี่มาเห็ดใส่ชีนน้ำแกงอยู่เอาแม่แกงกับแม่ได้มาฮิโน่เข้ากันเขาชื่ออะไรตางเากินอยู่ส่วนตัวก็ได้มาหลายคน

เมืองแปดสิบพ <Ö, S 1> ันหลอดต่องๆาไม่่รนี่เป็นบันไดขาบานเมืองเพียงเนาะขึ้นกับเมืองเพียงแเซงซิยงบุรีนะ เหรือนกาศที่ว the okay, ่าตลาดเก่าเนาะนี่ตลาดเก่านี่ตลาดมึงเหียงเนี่ยจะอยู่นี่เนาะนี่จะมีห่างเนาะนี่เมตลาดมึงเหียงเก่าเด้อนี่เด้อผู้ชมออฟไปออฟไปฮั้นก็จะเป็นซี่แยกบานน่องหัวเนาะซี่แยกมึงเหียงน่องหัวเนาะยเป็นแบบนี้ บอลไข่ปีรุ่นใดสร้างเนาะเปลี่ยนบรรยากาศในบ้านบ้านนากอกเนาะมีเพียงแต่งงบ่ดีเลเนบ่น่ะเลไลักนี้ติต้นห้องเบิ่งบ่คู่ล่ะกบ้านนกเด้อนี่น่ะแงเงดี บียบดีเนาะนั่นก็สิเป็นงานสงสรรคบ่ได้เดี๋ยวสิหาพี่น้องไปเบิ่งต้นมะขามเตียเนาะเกิดพร้อมแผ่นดินตามคําบอกเล่าของพ่อแก่นี่ว่าเกิดพร้อมแผ่นดินเบิ่งอาสิอนนีหรือว่าต้นสิใาบ่เบิ่งกันเนาะบดีไปค่ักว่าแม่ไปเบิ่งมะขามเตียไปนี้ได้บ่อได้เนาะจ้ะ 减肥。 เบิ่ดเนียงนานซื้อมันบ้านเลยเนาะโอ้หนักดีโอ้ใช่เอาหมดเลยโอ้เร็วข้นกลๆหันจะแมแล้วเนาะพี่น้องต้นมะขามเตียอยู่กลางหน้าเลยอ่ะติดตามกัน ผู country, oh, ้ชมตอนนี้บ่มีช่องขอวังชาวบ้านเนาะได้เดินทางมาคําเบ้านนากอกเมืองเพียงแล้วเนาะมาเบิ่งบรรยากาศนํากันว่าต้นมะขามเแตกต่างจากต้นมะขามอื่นอื่นบ่เนาะไปชมจเียวเนี่ยเแฮเด้อนี่น่ะมีคกเลยนี่หา ตามสาการบอกเ,าเราเราแมนเกิดหอมแผ่นดินแผ่นทรายจังได๋นี่เดี๋ยวหลักมาดิตัหลักได้แต่ไปเสียดเด้อเบิ่งเอาเด้อเลขเบื่อนี่ญาติบัดรกําเด้อลูกหลานมาขอหายหําไปให้นักท่องเที่ยวเบิง่งเนาะมีคุนมาบูชาอยู่เด้อ นื่ไทยบ้านนี่พอเล็กนะนี่ทำเตียนหากฮอดินที่นอกถาหลักได้ะเชียดเออสกไฟสกลาวเมืงเอาได้เล็กอ่ะข้ามเตียนี สุ่มซื้อตรงมะค่ำตียันอะมึงงานี่จุงหลครคิดิ